สวัสดีค่ะ ถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้กิน เบอร์เรกที่เพื่อนบ้านให้นะคะ เพื่อนบ้านแม่ย่าให้ พอรู้ว่าเราจะมาก็เลยทำให้กิน แล้วก็อันนี้นะคะเมื่อกี้เพิ่งมาเมื่อกี้เลย ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง กินเบอร์เรกไป เราก็เลยเขาให้เรามานะคะแม่ย่าเอามาให้เราหมดเลย เมื่อกี้กินกับผักนะคะ คืออันเนี้ยถ้าถ้าถ้า homemade น่ะอร่อยมากเลยนะ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อกินทีไรอ่ะ มันไม่อร่อยอ่ะ ผิดหวังทุกทีเลย ก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยแบบเลิกอยากกินนานแล้วอ่ะ ตอนนี้คือ ตอนนี้คือเพื่อนบ้านทำให้ อร่อยมากค่ะ แม่ขอแบ่งไว้ให้คนอื่น เพราะว่าย่าเอาให้กินหมดเลย แต่ว่า น่าจะกินไม่หมดอ่ะ แบ่งใส่ แบ่งใส่ถ้วยนะคะ แบ่งใส่จาน แม่ขอกินเป็นถ้วยดีกว่า นี่ถ้วยเล็กๆนะคะ อร่อย กินกับผักคืออร่อยอ่ะ อืม ทานด้วยกันค่ะ ต้อง เดี๋ยวต้อง ให้แม่ย่าสอน แม่ย่าเคยทำให้กิน ตอนนั้น น่าจะเป็นมาครั้งตอนมานี่ครั้งแรกอะ แล้วนี้แกก็ให้อุปกรณ์ไป เรากลับไทยไปพอดี แกให้ไปทำเองแล้วแกก็บอก บอกด้วยปาก แล้วเราก็ทำ ไม่อร่อยทำไม่เป็น อร่อย
เช้าวันใหม่นะคะ พอดีว่าเป็นวันรุ่งขึ้นที่ พ่อปู่จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ มีนัดกับโรงพยาบาล และเหตุผลสำคัญที่เรามาที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าเราอยากจะมาเยี่ยมปู่กัน แกก็ ไม่สบายแหละ แต่ว่าก็ไม่บอกนะคะ เราก็เลยคุยกับคุณสามีว่า เฮ้ย ปิดเทอมพอดี งั้น ไปกันเลย เราก็จัดกระเป๋ามากันเลยนะคะ เราก็เนี่ย วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้าตอนกลางคืนก็จะมีหิมะใช่ไหมคะ แล้วพอตื่นเช้ามาคือมันเป็นหิมะหิมะที่ไม่ได้หนามากอะค่ะ และทีนี้ตื่นเช้ามากลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ซึ่งขับรถยากมาก ลื่น คุณสามีบอกว่าถนนลื่นไปหมดเลยค่ะ นี่จะเป็นสภาพ ที่เราถ่ายนะคะ เป็นจากกล้อง บนรถเรานะคะ คือน้ำแข็งแบบเป็น คือหิมะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ โรงพยาบาลก็จะไม่ไกลจากที่บ้านมากนะคะ แต่ว่าคือ ทางมันลื่นมากเลยอะนี่ค่ะ ส่วนเรานะคะ แม่กับลูกนะคะ ก็นอนพักอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่า แม่ เราก็ไม่อยากเอาเด็กๆมาโรงพยาบาลเนาะแถมมันเช้าตรู่ด้วย ก็เลยให้บาบากับเดเด้กับบาบาอันนี้มาโรงพยาบาลกันนะคะ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลแล้วค่ะ ขับมาแป๊บเดียว เนื่องจากโรคที่บาบาไปเออเออปู่เดเด้ปู่เป็นนะคะ ก็จะเป็นโรคที่แกจะเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเราแต่ว่าหมอต้องนัดเช็คนัดส่องกล้องดูบ่อยๆ แล้วก็พอส่องเสร็จนะคะ ก็เดินได้ปกติธรรมดาค่ะ
ตอนเช้าๆตอนนี้แปดโมงเช้านะคะ คุกกี้ วันนี้เรามาเดินตลาดนะคะ ว้าววันนี้หนาวมากเลย เดินตลาดนัดที่นี่นะคะ วันนี้หนาวจริงๆ หนาวควันออกปากเลย นี่ขนม กินเมื่อวาน ได้ขนมมาแล้ว โอ้ยหน้าชามากเลยอะเลยได้ปลาไปจากลังหนึ่งเด้ไปกินหนึ่งกินก็ตำบักหุ่งเออเงือดไหลดูดิ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원
ทำ กาแฟตุรกีให้กินนะคะ เออ
Şurada ama çok kirli bura.
Ne?
Çok kirli bura.
Tamam. Tamam. แม่ย่าชวน ชวนกับแม่ย่ากัน กินกาแฟตุรกีกันเรา ช่วงเย็นๆก็จะมีหิมะมานิดหน่อยนะคะ เราก็เลย ชวนแม่ย่า จัดกาแฟอีกแล้วค่ะ กาแฟตุรกีนะคะ ช่างเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ นี่มุมจาก จากห้องครัวนะคะ ก็ วิวก็จะเป็นเพื่อนบ้านซะเยอะนะคะ นี่ตรงนี้มุมจากห้องเก็บของนะคะ Wow, çok güzel. Burası çok güzel anne.
Hadi çok.
Evet, evet bak bak. Oo. คุณแม่ นำเสนอนะคะ
Görünmüyor ki.
Cam şey.
นี้เสร็จแล้วนะคะ เร็วมาก Çok hızlı geliyor. Daha bekle. Dikkat et anne. İki kişi yeter mi?
He.
Aa, baba.
Baba içmiyor.
Evet, evet.
Emrah içmiyor.
Evet. นะคะ ก็จะเป็นแก้วของแม่ย่ากับของเรานะคะ Tamam. Teşekkürler. Wow, bak çok güzel. นี่ก็จะเป็นวิวกาแฟตุรกีกับหิมะตกปลอยๆนะคะ มันไม่ได้ตกแรงมาก เดี๋ยวเราค่อยรอตกแรงตอนช่วงเย็นๆ